ไหมครับ
แสงมันแรงไปมาก
เราขยับที่ไหมครับเรา
ไม่เป็นไร น่าจะยากละเจฟ
หามุมที่ดีที่สุด
ทำให้ดูเสื้อที่เราใส่มันเด้งหน้ามาก
มันเด้งตั้งแต่บนเวทีแล้วผมรู้สึกว่าเหลืองมากเลย
เออวัน
ใช่มันเหลืองกว่าของจริง
ใช่วันนี้แต่งตัวเป็นธีมขนม
จริงอะ
สามสอง
ชั้นกันเลย
ครับผม
อ่ะ
ขนมชั้นเลยเหรอ
อ่ะ
พี่เจฟ
เออ
ครับ
ค่ะล่าสุดก็เปิดเปิดเผยแล้วเนาะ
ครับผม
ว่าแบบว่ามารับบท
ครับ
เออกับอิงฟ้า
ในหนัง
ครับผม
ไม่งั้นถามว่าเขาดิวมาตอนไหนครับผม
เออ
ครับ
เขาดิวมาตอนไหนว่าที่จะ
จริงๆเราคุยกันมาประมาณสักพักหนึ่งแล้วประมาณ สามสี่ เดือนเอ่อแล้วก็คือเราได้เห็นตัวบท แล้วรู้สึกว่ามันเป็นบทที่ challenge มาก แล้วก็แบบได้เข้าไป cast กับพี่บอส แล้วก็ คือเป็นประสบการณ์ cast ที่แบบผมไม่ได้
เจ็บเราไม่เด็ด
cast อะไรแบบนี้มานานมากแล้ว แล้วก็เอ่อพอเหมือนแบบเหมือนเรารู้สึกว่า วายมันได้อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบเออแบบ
ก็
ตกลง
ก็คือมันต้องผ่านกระบวนการ casting เพื่อให้รู้ว่าเราเหมาะกับบทบาทจริงๆ
ใช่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 ครับ
เออ
อะไรมันอะไรมันคือความน่าสนใจในบทบาท
กด spoil
ครับ อ๋อก็ก็จริง ๆ มันมันมัน go มันไปนอกจาก boundary ที่เราเคยทำไว้ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ย แล้วก็
อืม
ตัวบทมันมีการ พูดถึงประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ แล้วก็เอ่อ dynamic ของเรื่องอ่ะมันแบบ ค่อยๆไล่จนไปถึงแบบ จุดที่มันแบบไม่น่าจะไปถึงได้ในช่วงแรกของหนังอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อตัวบทมันมีความแบบที่เราเดาไม่ออกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
แล้วมันมีความใหม่
อืม
บวกแล้วมันก็มีความเป็นไทยด้วยอะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่ามันมีเอ่อ
อืม
element ที่มันแบบน่าสนใจเต็มไปหมดเลยในในหนังเรื่องนี้
หรือว่าเพราะมันเกี่ยวกับ แอล จี บี ที ด้วยมันคืออีกหนึ่งโจทย์ที่เราตัดสินใจว่าเราอยากรับ
ใช่ใช่คือมันเป็นเป็นประเด็นที่ผมพูดมาตลอดในในทุกๆ ครั้งที่ที่มีโอกาสอะไรเงี้ยเออแล้วก็รู้สึกว่า ก็ดีนะถ้าเราได้ represent ในการพูดเรื่องนี้แทนคนที่เขาไม่สามารถพูดออกมาได้อะไรเงี้ยอืม
อืม
อืม
อย่างเจฟเองได้มีโอกาสคุยกับผู้ใหญ่ไหมคะว่าทำไมเขาถึงแบบตัดสินใจว่ามาเป็นเราอะไรเงี้ย
ผมคุยนะ ตอนแรกผมก็รู้สึกว่าผมเหมาะหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็คุยคุยกันมาสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเออเหมือนแบบ จากการได้ดูวิดีโอ cast อะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเราอะเออคิดว่าเนี่ยคือเป็นเวอร์ชั่นที่เขารู้สึกว่าอยากจะเห็นใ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 นหนังเรื่องนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เออคิดว่าบทมันถูกปรับใหม่แล้วก็แก้ไขมาใหม่หมดอะไรเงี้ย rewrite หมดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วผมก็รู้สึกว่าเออ ก็อยากลองทำมันดูด้วยด้วยด้วยแม้ว่ามันจะ challenge มากนะ
เออแต่ว่าตอนแรกเจมีความกังวลเหมือนกัน
สำหรับเรื่องนี้ กังวลมากพี่
เออมันกังวลเพราะอะไรเพราะกระแสหรือว่าเพราะอะไร
ไม่กังวลเพราะว่าตัวบทมัน challenge มากครับผมแล้วก็เอ่อผมมีเวลาเตรียมตัวอาจจะไม่ได้เยอะแบบเป็นห้าหกเดือนอะไรเงี้ยมันมีเวลาเตรียมตัวประมาณหนึ่งแล้วก็แล้วก็เอ่อการที่จะต้อง
อ่า
transform ตัวเองไปเป็นคือเหมือนพองานเพลงอ่ะมันคือการเป็นตัวเราใช่ไหมครับมันก็คือแต่งานหนังมันคือการทิ้งตัวเราแล้วไปเป็นคนอื่น
อืม อ๋อ
อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันมัน challenge อยู่ประมาณหนึ่งแล้วอันเนี้ยเป็น
อย่างตอนที่เขามีปรับเปลี่ยนบทเจฟได้มีเสนอความคิดเห็นไหมหรือว่าได้ออกไอเดียอะไรเข้าไปไหม
จริงๆเขาเขียนบทมาเรียบร้อยแล้วพี่บอสพี่พี่บอสปรับบทมาเรียบร้อยแล้วเราค่อยเรียกเราเข้าไปเข้าไป cast อะไรเงี้ยเออซึ่งก็ตอน cast ก็ก็ เดาไม่ออกเลยว่าเรื่องจะเป็นยังไง เพราะมันเป็นแค่บางส่วนของของของหนัง
อืม
แต่ว่ามันเป็นก็เป็นบางส่วนที่น่าสนใจในในแต่ละ part ของหนังจริงๆ
อย่างเจฟเองกดดันไหมคะเพราะว่ามันก็อ่ะเข้ามาเหมือนแทนพี่กีอะไรเงี้ย
เปลี่ยนตัวอาจจะคำว่าเปลี่ยนตัว
จริงๆผมไม่รู้สึกว่ามันผมไม่ได้รู้สึกว่ามันกดดันอะไรผมผมรู้สึกว่าถ้าผมจะกดดันผมกดดันกับเรื่องบทมากกว่า เพราะว่าผมในฐานะเป็นนักแสดงอ่ะมันคือสิ่งที่ต้องทำการบ้านจริงๆคือตัวบทแล้วเราจะเป็นคนคนนั้นอ่ะในในหนังเรื่องนี้ได้ยังไง
เออ เออเออ
อืม อย่างนั้นมากกว่า
ทำไมงั้นพี่ถามเจฟเลยเจฟกดดันในเรื่อง character ไหมเพราะว่ามันจะต้องผิวดำโกนหัว
เออ <laughs> เออจริงๆมันมันไม่เชิงกดดันครับ แต่ผมไม่อยากเห็นตัวเองในแบบนั้น ผมรู้สึกว่าอยากจะแบบ คือจะต้องไปเป็นคนอื่นอ่ะ มันก็ต้องไปเป็นคนอื่นจริง มันต้องทิ้งตัวเองไว้ที่หน้าเซตแล้วก็เอาตัวเองเข้าไปจริงๆ แล้วก็อยากจะ transform ไปเป็นแบบอีกคนหนึ่งที่ไม่มีไม่มีใครเคยเห็นอะไรเงี้ย
ตัวตัวเจฟจะ transform ไปสุดแค่ไหนรู้ไหมความว่ายอมจริงเลยไหมหรือ
ยอมเปลี่ยน look แค่
อันนี้
ว่า
ไหน
อาจจะต้องซื้อบัตรบัตรเข้าไปดู
อ๋อ
แต่เราคิดมีภาพในหัวแล้วใช่ไหมถ้าเราจะต้องมันต้องมี character ที่ความจริงเลย
เราเรามีการคุยกันแล้วอะไรเงี้ยครับผมเรื่องโกนหัวเรื่องอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหน
อ่าแต่เราไม่ติดกับเรื่องสวนทุเรียนใช่ไหม
เออ
ผมชอบกินทุเรียนมากนะ
เออ
ผมชอบหมอนทองมากเลย
เออ
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะรู้เรื่องนี้มาก็เลยเรียกผมไป cast หรือเปล่า
อันนี้จะเริ่มถ่ายเมื่อไหร่เจฟ
เออ
เอ่อน่าจะช่วงเอ่อปลายปลายปีหรือต้นปีปีที่จะถึงเนี่ยครับ
เออตอนนี้เตรียมตัวยังไงบ้างมีเวิร์กช็อปหรืออะไรยังไงบ้างไหมเพราะว่าเราต้องเล่นกับอิงฟ้าเหมือนเป็นการร่วมงานครั้งแรก
อืม ก็ ครับช่วงนี้ก็น่าจะต้องนอนก่อน
อ่า
อ่าใช่แนะแนะแนะนำเป็นการนอนก่อน
อ่าเพราะไม่ได้ค่อยได้นอนเลย
อ่า
ไม่ค่อยได้นอน เออคือจริงๆไม่ครับช่วงนี้ก็จะเป็นแบบว่า prepare เรื่องของการแบบว่า look ในในหนังจะเป็นยังไง
เออ
ต่างแบบไหนอะไรเงี้ยอย่างที่พี่พูดก็คือมีมีการผิวสีแทนมีเอ่อมีการแบบ
เออ เออ
transform อะไรในในเรื่องบ้างอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งก็สนุกนะสนุกผมไม่เคยแบบ work ที่มันแบบขนาดนี้มาก่อนอะไรเงี้ย
จริงๆเราอยาก
แสดงว่าช่วง part ที่จะไปถ่ายทำนี่คือเจฟอาจจะหายจากงานเพลงไปเลยไหมหรือยังไง
ไม่ครับผมยังทำอยู่นั่นคือสิ่งที่
เออ
challenge ประมาณหนึ่งอะที่
อ๋อ
ที่เราต้องแบบทำทุกอย่างภายในเวลาเดียวกันด้วยอะไรเงี้ยใช่
อืม
จริงๆ look ที่มันเปลี่ยนไปคือเราจะต้องเปลี่ยนไปเลยหรือว่าเอาใช้เอฟเฟกต์เข้ามาแต่งเพิ่ม
มีผมว่ามันน่าจะมีหลายแบบ มันน่าจะมีเปลี่ยนไปเลยด้วย แล้วก็มีเอฟเฟกต์ด้วย
อืม
ครับผม
แต่อันนี้คือยังไม่ได้เวิร์กช็อปกับอิงฟ้าใช่ไหม
ยังไม่ได้เวิร์กช็อปแต่ว่าผมมาเห็นบททั้งเรื่องของของเรื่องนี้ละ
อ่า
แล้วก็มันก็สุดจริง ๆ มันแบบไปสุดจริง ๆ ในใน way ของมันอะไรเงี้ย
อันในแง่ของความตื่นเต้นที่ต้องร่วมงานกับอิงฟ้าเราก็แบบอืม
ครับ
ตื่นเต้นมากแค่ไหนมันแบบเป็นการเจอกันที่แบบยิ่งใหญ่นะ
จริงๆ น่าตื่นเต้นนะมันมันผมรู้สึกว่าการได้ร่วมงานกับเอ่อเอ่อแบบไม่ว่าจะเป็นเอ่อใครก็ตามในเรื่องอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันทุกคนเขามีเขาเป็น professional กันหมดอิงฟ้าพี่เต้ยหรือว่า whatever อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเออการได้แชร์ experience ได้การทำงานด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็น่าจะเจ๋งดีอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะฝากให้ติดตามจะได้ดูเมื่อไหร่
ครับผมเอ่อสามารถคือตอนนี้เวิร์กช็อปน่าจะได้ดูกันน่าจะช่วงปลายปลายปีหน้า ช่วงกลางๆหรือปลายปลายปีหน้าเอ่ออันนี้เราบอกได้ไหมครับอะไรนะครับ
ยังไม่กำหนดฉาย
อ๋อยังไม่มีกำหนดฉายนะครับผม
อ่ะเดี๋ยวรอทุเรียนอ่ารอทุเรียนโตก่อน
นะครับผมผมก็ถามเลยตรงนี้
เออ
นะครับผม
เออโอเคครับขอบคุณครับพี่เจ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บเจฟอินเสิร์ตครับลูก